สวัสดีครับน้องๆทุกคนพี่ชื่อพี่โจนะครับสถานการณ์แบบนี้น้องๆหลายคนก็คงอยู่บ้านเตรียมตัวสอบ SAT รอบต่อไปสำหรับใครที่ลงสอบรอบ 28 สิงหาคมนี้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลืมเช็คอีเมลจากทาง College Board นะครับ วันนี้เนี่ยพี่โจนะครับก็จะมาแชร์เทคนิคการทำโจทย์ SAT Math เก็บให้ครบคว้า 800 คะแนนเต็มนั่นเองนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีโจทย์ 1 ข้อนะเราลองมาดูกันเลยดีกว่า In the triangle shown above is equal เนอะ cos x equals sin z. If x equal 3j minus 19 and z equal 5j minus 15, what is the value of j? คราวนี้เนี่ยนะครับน้องๆสำคัญมากเลยนะฮะตัวที่ทำให้น้องๆแก้โจทย์นี้ออกเนี่ยคือบรรทัดนี้ cos x เท่ากับ sin z เนาะถ้าเกิดนะครับน้องๆมี2 angle เนาะและ2 angle นี้นะครับ z กับ z ด้วยกันบวกกันได้ 90 เนาะมันแปลว่าถ้าเกิดน้องๆเอา cos x นะฮะมันจะเท่ากับ sin z เนาะหรือว่า cos z เนี่ยจะเท่ากับ sin x นะฮะลองกดเครื่องคิดเลขได้เลยนะฮะเป็นแบบว่า 20 70 10 80 อะไรอย่างนี้เนาะมันจะได้เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเห็นแล้วเนอะว่ามันมีตัวไหนอยู่ cos x เท่ากับ sin z เนาะถูกไหมแสดงว่า x บวก z พี่โจต้องได้ 90 พี่โจมีค่า x กับมีค่า z แล้วพี่โจเอาไปแทนสมการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โจจะได้ 3j ลบ19เนอะ x บวก z คือ 5j ลบ15 ทั้งหมดต้องได้ 90 ถูกไหมฮะน้องๆ 8j ย้ายข้างนะครับ ย้ายข้างตัว 19 เนาะกับตัว 15 ถูกไหม19 กับ 15 เนี่ยได้ 34 เนาะลบ 34 ย้ายข้างเป็นบวก 34 นะครับน้องๆ เพราะฉะนั้นบวกกันเนี่ยจะได้ 124 เนาะเอาไปบวกกับ 90 ย้าย 8 ไปหารจะได้ 15.5 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ B boy นั่นเองนะครับ ก็วันนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับ พี่โจก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ